นี่มา นี่นะคะมาทำความสะอาดพระ สวยงามมากค่ะ อันนี้เราก็มาทำความสะอาดอีกครั้งที่นี่ เพื่อเตรียมพร้อมต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะคะ
ได้นางรำกี่คนคะ
นางรำ10 กว่าน่ะ นี่นะคะ เตรียมรีวิวให้ดูสวยงามมากค่ะ นี่คือวัด สถานที่อยู่ที่วัดบ้านตลาดชัยนะคะ ตรงนี้ ใครยังไม่เคยเข้ามาไหว้มากราบก็มากราบมาไหว้ได้นะคะ สวยงาม
ไปกับนางน้อย
สวยงามนะคะ นี่กำลัง เตรียมพร้อมทำความสะอาดนะคะ
ยังไม่ได้
ไหนแล้ว มันข่อยฝ่าข่อยซอยไปเบิดดอกข่อยซอยแปะๆตรงนี้ อันนี้เป็นเมือง
กลับแล้วนะ
เออใช่เป็นเมืองนี่
นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ไม้นี่เขาเรียกพระอะไรจ๊ะ
พระปรินิพพาน
พระ ปรินิพพาน
ผู้เชี่ยวชาญ
นี่คือผู้เชี่ยวชาญนะคะอ้าวบอกสิว่าเขาเรียก
คือพระปรินิพพานนะคะจำลองมาจากประเทศอินเดียหลวงพ่อนำมาสร้างไว้ที่วัดของเรานะคะ
ค่ะ ทีนี้เราก็กำลังทำความสะอาดเพื่อจะต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่จะมาเยี่ยมชม ใน สถานที่นี้นะคะ วัดบ้านตลาดชัยของเราค่ะ
โอ้ยหอมน้ำยา